คุยเลย
เฮ้ย
โอ้โหกระจอกมาก
เฮ้ยมีมังกรด้วยเอ้ยลง้ไป
เฮ ย อุ้ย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  อุ้ย
หูหลบได้ไม่ทันอ่ะ
หาไม้ดีป่าวะ
โคตรน่ากลัว
นี่กูจะหามาอย่ามายุ่งกับกู
รีบตัดไม้รีบเข้าบ้านเลยไป
ลงรูมาคาบของแม่ง
ชิบหายเฮ้ย กูจะตัดไม้ได้ไหมเนี่ย แล้วมันบินต่ำมากเลยอะ
เฮ้ยแล้วจะตัดไม้ยังไงมังกรมันไอ้นี่อยู่อ่ะ
หลบดิหลบหลบ
โอ้
ทำขวานเชื่อกู ทำแอคอะ ยิงมันฆ่าได้ปะวะมังกร
มันคงไม่ฆ่าได้ง่ายๆแน่นอนอ่ะ แล้วทำไมมังกรต้องออกมาด้วยวะ
รอบที่แล้วเมื่อวานเล่นกับตูโขก็ออกมานะเว้ย ตายโชว์ไปดิ
ดูเป็นตัวที่ไม่น่าจะออกมาแต่เริ่มเกมเลย
ต้องทำปืนเลเซอร์ โอ้ สนใจแม่งอะ
มีแบบ excite มากเป็นเกมที่ exciting มาก
จะเอาให้แม่งตาย
เฮ้ยมืดยังวะดูให้หน่อยดิขุดเหมืองอยู่
เฮ้ย ยังไม่มืดกระสุนหมดว่ะ
เฮ้ยจะมืดแล้ว
เห็นเสาป่ะเสาที่ปักไว้ตรงบ้านเข้าไปหลบในนั้นก็ได้
รีบวิ่งกลับบ้านเดี๋ยว
เข้าแล้ว
ไม่มีที่กดวิ่งเลยวะ
อุ้ย ตูม
มังกรยิงกูไม่ได้โดน damage ที่อะไรเลย
เฮ้ยถ้าโดนเต็มๆก็เยอะนะเมื่อวานโดนมาแล้ว
โอ้ยกูโดนไปทีนึงอ่ะหายไปครึ่งหลอด
เออได้กระสุนละ อุ้ย
อยู่ข้างในบ้านก็ระวังผี
มังกรยิงเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงบึ้ม
มังกรยิงมังกรมันเกิดไวยังวะ มันควรจะเป็นตัวอะไรที่อยู่หลังๆเนี่ยนะ
นี่เดิร์ดทำอะไรไม่ได้เลยมั้งใช่ไหม
เออเดินโง่มาก
เป็นของที่เปล่าประโยชน์ ถ้ามันขึ้น day 3ก็ขึ้นไปสร้างบ้านกัน
เข็มทิศเราสร้างบ้านเดี๋ยว spawn point ไงเข็มทิศก็กลับมาเป็นมา spawn point
เฮ้ย ข้างนอกมันก็ไม่ใช่กลางคืนนะ แต่ว่าทำไมมันเกิดเอ้ยข้างนอกเป็นกลางวันแล้วนี่ออกมาดิ ไม่ใช่กลางวันเช้าเช้าอ่ะ
ชิบหายแล้วกูเผลอกดโยนปืนแล้วปืนกูหายอ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยออกมาทำบ้านเลยได้มั้ง
ออกไปเถอะกูขุดแร่
ชิบหาย
มาทำบ้านได้ไหมกูขอขุดแหละ
เอาไม้มาเดี๋ยวมา
งั้นกูไปกับไอ้ฟ้าก็แหละ
ปาตูนขึ้นมาเอาขึ้นไปแล้วเหรอ
กดเข็มทิศแล้วมากลับ spawn point ใช่ป่ะ
เปล่ากูเดินไป
ให้เข็มทิศจะพาไป spawn point
ก็นั่นแหละใช่เข็มทิศไปหา spawn point
เฮ้ยเจอโคระหว่างทาง
แต่มึงกูกำลังคิดอยู่ว่า spawn point เนี่ยมันจะมี
เป็นเบดล็อก
ที่ทำให้ มังกรมาหรือเปล่ากูกำลังคิดอยู่
ไม่เกี่ยวหรอก
ปาร์คตรงไหนปาร์คไปสร้างก่อนเร็ว
<laughs>
เรื่องนี้นิสัยเสีย
นี่ตูนเนี่ยโล่งๆ
จะสร้างข้างล่างเหรอ
เออ
กูลงเหมืองหาแร่อยู่ที่ไม่ใช่ copper อยู่ เจอแต่ copper
ไอ้อะไรไว้ทำทีหลังค่อยว่ากันทำบ้านก่อน
ประตูกันเหล็กไอ้สัตว์โอ้ย เดี๋ยว
Anti-dragon อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ประตูใช้เหล็ก ใช้เหล็กหนึ่งอันเหรอ ลอยมิกขึ้นมาค่อยทำประตูก็ได้
แก้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน
เชี่ยทำไมบ้านมันดูแบบ <tsk> บ้านจริงๆอ่ะจริงๆไม่เรียกว่าบ้านไม่ได้ สี่เหลี่ยมซะอย่างเงี้ย
มันเป็นกล่องมันไม่ใช่บ้าน อุ้ยแหละอุ้ย copper เยอะมากเหลือใช้เลยจริง
ไม่มึงอะเมื่อไหร่จะเข้ามา
มาแล้วมิกกลางคืนแล้วขึ้นเถอะมา
ๆเฮ้ย copper มันเยอะมากเลยอะ ตกใจ
ขอยลงไปก็ได้
มึง
ไม่ไหว
กูในตัวมึงก็เยอะแล้วเห็นมึงขุดมานานแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยจากไหนวะ
แป๊บนึงมันเอาโค้กกลับไปใช้งานก่อน ขอขุดโค้กกองนี้ให้หมดก่อน
ตูนทำไปเดี๋ยวยิงให้ เอ้ยอะไร
มึงกูทำเอง
จะได้มีโคไว้ทำแร่
โอ้ยใครยิงวะ กูยังไกลอ่ะ
ปักไม้
ไม้หมดเหรอ
เออ
เออเออ
นะไปรับอีก
เดี๋ยวขึ้นมาละ
ฟังเสียงด้วย
โอ้โหโคตรโหยหวนอ่ะ เฮ้ยข้างหลังกูช่วยด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ช่วยด้วยแล้วมึงยิงตายแล้ว
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโยนปืน ลืมนึกว่าเคาน์เตอร์ไปกด Q เปลี่ยนเป็นมีด ฮ่ากด Q จะได้เปลี่ยนเป็นมีด
ซอมบี้ตัวหนึ่งหายไปแล้ว
บ้านมันเป็นบ้านจริงว่ะ
เนี่ย กูให้เรียกว่าบ้านได้เลย
ไม่นี่เสียงของนี่คือเสียงของคอปเปอร์เว้ย
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้กล่องแล้วคลิกขวาใช้นะ แม่งกล่องจริงๆว่ะ เฮ้ย ซอมบี้มันทุบบ้านได้ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
กูเห็นมันมีคราฟของที่มันทำให้ซอมบี้ทุบไม่ได้
เฮ้ย
ชิบหาย <laughs> ปังแล้ว
เกมมันสมจริงดีว่ะ
เดี๋ยวต่อบ้านให้ กันไปก่อน
เฮ้ยเกมมันสมจริงดีว่ะ
เฮ้ยจะอยู่ยังไงวะพังบ้านได้ ต้องทำ copper ป่ะ copper wall ป่ะ
เวลาตรงของมึงอยู่กูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยข้าง ชี้
มึงรู้อะไรเปล่ากูเกิดหลังบ้าน
จะมีบ้านทำไมวะในเมื่อต้องออกมาปกป้องบ้านเนี่ย
ไม่มันก็มีบ้านเด็กบ้านสังกะสีไง
ไม่มันตอนนี้จะมีไปทำไมวะ มีบ้านแล้วก็ออกมาอยู่นอกบ้าน ปกป้องบ้าน
The Hunt
Step through the gate into utopia. Sing into